ก็ทำพิธีจุดเทียนคำเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่ามาเลยครับ
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่จุดออนไลน์นะครับที่ไม่ได้มาร่วมงานเนาะนะครับก็สามารถอธิษฐานนะครับผ่านกล้องแอดมินได้เลยนะครับ
ครับ แถวบนก่อนเด้อมันจะได้ไม่ร้อนตัวเอง
ก็นะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามา
เชิญทุกท่านเลยครับ
ทามิสัพพทาสัพพเทวามังปลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพโสธีภวันตุ เม สัพพโสธีภวันตุ เต อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระติสเทวาเชิญเสด็จลงมารักษา อายุข้าพเจ้าไว้ได้หกปีเวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องรับต้องจันทร์ ต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวกลางต้องประคอตัวในต้องประคอตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร คุ้มโทษโทสะขอให้คุ้มเสนียดจันไรขอให้มีชัยมงคล ขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสามปันโนอิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะไหว้พระจันทร์สเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้สิบห้าปีเวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์
เสร็จ ขออวยพรให้
ต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวกลางต้องประคอตัวในต้องประคอตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร
ญาติพี่น้องชาว ชายแดน
ขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา
ยังไงก็ขอ ปราศจากโรคภัยทั้งสิ้นเลย
ข้าพเจ้าจะไหว้พระอังคารสเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้แปดปี เวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีน ต้องลักต้องจันทร์ต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวกลางต้องประคอตัวในต้องประคอตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้ พระพุทธเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้สิบเจ็ดปี เวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ ต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวกลางต้องประคอตัวในต้องประคอตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไรขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะว่าพระพฤหัสเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้สิบเก้าปี เวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ ต้องประกอบตัวนอกต้องประกอบตัวกลางต้องประกอบตัวในต้องประกอบตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไรขอให้มีชัยมงคล คุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระเสาสเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้สิบปีเวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวกลางต้องประคอตัวในต้องประคอตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไรขอให้มีชัยมงคล คุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้ พระราหูสเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้สิบสองปีเวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุน กรกฎสิงห์กันตุลพิจิกตุลมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระศุกร์สเทวา เชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ยี่สิบเอ็ดปีเวียนรอบราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กัน
พี่สุทินด้วย
ตุลพิจิกตุลมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสด็จจันไร
ก็ดูจาก อย่างบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ แอดมินก็
ขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา
บุรีรัมย์นะครับผม บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัย
ข้าพเจ้าจะไหว้พระเกศเทวาเชิญเสด็จลงมารักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้เก้าปีเวียนรอบราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกตุลมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสน่ห์จันไรขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาวิญญาณสัมปันโน
คนบุรีรัมย์ด้วยกันนะครับผมแอดมินนางรองเนาะนะครับ ไม่แน่นะครับไม่ต้องหนีไปไหนนะครับ
พระพุทธังยอดแก้วพระธรรมังยอดแก้วพระสังฆังยอดแก้วพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วปฏิเสวามิปฏิโสโลละอัคโคมัสมิโลกัสสะเชโถมัสมิโลกัสสะชโยมัสมิโลกัสสะอนุตตโรหมัสมิโลกัสสะอายติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติ สาธุสาธุสาธุอิติปิโสภควาเมื่อข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นนวางคิวถวายต่างธูปเทียนทอง เจ้าสู่ทั้งสองอันงามแวววาวถวายตามประทีปแก้วดอกปทุมชาติ บูชาพระบาทพระพุทธเจ้าอันงามยิ่งนักเป็นวงกงจากตั้งแปดประการพระองค์เสด็จไปแล้วทูลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพานพระองค์ทรงญาณทั่วทั้งแดนไกล พระเจ้าสั่งไว้ว่าให้ภาวนาให้ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกภัยมีมาแก่ได้ทุกประการ ทุกภัยมีมาแก่ได้ทัพรุงทุกประการเดชะพระนิพพานธรรมนุเบกขาโปรดสิทธิทั่วทิศทรงฤทธิ์แก้วกล้าทรงพระกรุณาหายทุกข์หายร้อนพระองค์ทรงเล็งเห็นทั่วทุกตัวของสัตว์ช่วยโพยช่วยภัยได้ทุกราศี เดชะบารมีโปรดเกล้ารักษาพระเสือเมืองพระทรงเมืองรุ่งเรืองนิทรา จงมีความเมตตาแก่ข้าบัดนี้ทั้งอารักขเทวดาบรรดาสิบสองราศี ช่วยกันศัตรูหมู่มารภัยรีทุกภัยยามีอย่าได้มาปน พวกพานากุศลไปให้พ้นไกลอย่าได้ราวี พระอาทิตย์หกปีเป็นเพื่อนพิสัยจันโทสิบห้ารักษาโพยภัย อังคารแปดองค์ทรงศีลมาให้พุธสิบเจ็ดเสด็จมารักษาตัวเราพฤหัสสิบเก้าเข้ามาสิงสู่เป็นครูทุกสิ่งพระเสาร์ดีจริงกำจัดสิบทิศเธอมากำจัดทางมหาอุบาทเป็นที่เยี่ยมยากอะไรกาดหนาศัตรูมีมามอบเมื่อบรรลัยศัตรูมีมาที่ไหนให้บรรลัยที่นั่น ศัตรูมีมาหมดม้วยบาลายศัตรูมีมาที่ไหนให้บาลายที่นั่นราหูสิบสองมาช่วยป้องกันพระสุขเทวันช่วยกันรักษาประการตัวกล้าใช้ปราบศัตรู ทั่วทั้งชมพูอย่ามีอันตรายพุทธังคลาดแคล้วพระแก้วเสด็จไป ธรรมังคลาดแคล้วกนุบาตจันไรสังโฆสังฆศาสกำจัดส่งไป ข้าพเจ้าอยู่แห่งใดขอให้มีชัยชนะทุกชั้นฟ้าราศี ข้าพเจ้าตั้งจิตประสงค์สิ่งใดขออย่าได้สูญเพิ่มพูนบารมีพุทธังรักษาธรรมังรักษา สังฆังรักษาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพะโส
อยากเห็นเออ ถอดออกมาไว้ข้างหน้าไม่ที่แรกอะไร ถอดออกมาแล้วก็ไปไว้ข้างหน้า
สาธุกาสะพระพุทธโคดมบรมนาถพระชินศาสดาปัญญาบารมีดวงประเสริฐ จงมาบังเกิดบ่มีนานมุงพระปัญญาญาณสามสิบทัศคือธนบารมีวัดแวดล้อมหวังดีศีลบารมีญาณังแวดล้อม ในธรรมบารมียืนกลางต่างต่อปัญญาบารมีก่อไว้เป็นตะเกียงวิริยะบารมีมาเป็นใต้ขันติบารมี กลายเกิดเป็นนามายและปืนไฟสัจจะบารมีญาย่ำไปทุกแห่งอธิฐานบารมีต่างแต่งให้เป็นพรหมนุสนถือดามเงา นาวนายมาเดินนาวนาไม้เทื่อนมาเป็นปืนเมตตาบารมีเป็นดาบศิราคมกั้งอากาศอยู่เทิงหัวพระเจ้าเบกาบารมี เป็นคมเป็นกล้าเป็นควานฟ้าผ่าลงมาผ่าหัวสร้างมังหัวผีตีหัวมารกบาลหัวปีแตกแหลงมุนเป็นผงลงตัวนรอเวจีพงตุริกจัดย่อยปัดพงตีปองมารตายกองเดระดาพระบาทเจ้าสัทธา ตั้งสองตาก็หลับอยู่ปืนมารแบ่งเป็นกองเป็นกองตอและดอกไม้ บูชาสยามผู้เจ้าผู้มีฤทธีปฐพีก็ไหวหวั่นคังคีคือกีคืน มารก็ตื่นเฮวนนสนบัดนี้มารและเสนามารพากันหนีออกภายนอกขอบจักรวาล ข้าชามุมเฮโอกาเสติตตาหิพระเจ้าให้กุมาโมคคลานันจามาอาอูอูอามะอนิจจังทุกขังอนัตตา อินติอาคาชายะอาคาชาหิวัตโพอาคาชาหิข้าพเจ้าขอสวดวิงวอนพระเจ้าทันใจผู้ทรงฤทธิ์หลวงพ่อมั่งมีผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดจงเสด็จลงมาช่วยรักษากายเนื้อร่างทิพย์ที่มีสัพโรคเวรีย่ำยีบีทาอยู่ทุกขณะจิตให้หายโดย เร็วพลันสัมมาสัมพุทโธอรหังจุติจุติจุติมิติมิติมิติสวาหายัง โอมคลุกคลุกโอมคลุกคลุกโอมคลุกคลุกข้าจะปลุกพญาช้างดำมันทรงคุณวิเศษ ให้มีฤทธิ์ทรงเดชในโลกโลกา ปลุกให้ตื่นขึ้นมาช่วยเหลือมนุษย์โลกผู้มีทุกข์เศร้าโศกได้พึ่งพาอาศัยโอมปลุกปลุกโอมปลุกปลุกสิทธิวิชาจะมหาปรังจะมหาเทวา จะมหาเทพราชาสุริยันจะมหาสุริยาจักรวาลพรังปยังมะคุรุกุลชโลจาเอมมะนะชาลิติอิสวาสุโอม สวาหา ยัง นะโมพุทธัสสะภะคะวัมปติเสยทิทังหุลุหุลุสวาหายะนะโมพุทธัสสะภะคะวัมปติเสยทิทังหุลุหุลุสวาหายะนะโมพุทธัสสะภะคะวัมปติเสยทิทังหุลุหุลุ สวาหายะ สิโรเมพุทธเทวันจันลาเตอาคาสาวกาเทวเนเนเตสุริโยจันทาเทระภาหกตกามาโมขาเจวะสุรสัสวัสติหัตเยจะวิสนุกันเจวปาทานารายกันเจวะทัตระโตพรังเตโช สหัสสะสัมภกะสัพพกัมมานิประสิทธิเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิตถาคโตนิรันตรังสิทธิ จานามามิหังกายสิทธิ กิจจังกิจจิตังจิต กิจจิตังศิลปา สิทธิสารพัด สิทธิสารพัดภวันตุเตภวันตุเมสีโรเมพุทธเทวันจานาลาเตพระมเทวตาสุราปาเทสิทธิกิจโจพระวิษณุการประสิทธิเต สิทธิสวาหายะอินทสิทธิยมสิทธิกังเวระอุโช สภศัตรูวินาศสันติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังภวันตุเตสีโรเมพุทธเทวันจานาลาเตพระมเทวตาอัตถิเยนารายกิจเจปาเทปรเมสุรา ประสิทธิเมเตโชชยะสภสิทธินิรันตรังเอเตนะสิทธิเป่งสิทธิเป่งดำสิทธิดำไพรพนมกรมมเนนเมียนจะไดดังคลูนอันเลย จิริยังสยนังรักขันตุพระวิษณุการประสิทธิ์แก่กูแม้กูนหาร ทายราหูถึงจับปูนปั้นสลักชุนปัดวาเขียง ปัดวาดเขียนหักยอนยอดเขาปสุเมรุมาสตรีอินทราธิราชนหิเวเรนะสมันติทะอุทาจนังอเวเรนะจะสมันติทะเอสะธัมโมสนันทโน ตัน อาราหังพุทโธดิปโสภควานามามิหัง สิทธิปฐวีพราเตชาอิทธาธาตุดินของข้าพเจ้ามีกำลังเดชฤทธิ์สิทธิอาโปพราเตชาอิทธาธาตุน้ำของข้าพเจ้ามีกำลังเดชฤทธิ์สิทธิเตโชพราเตชาอิทธาธาตุไฟของข้าพเจ้ามีกำลังเดชฤทธิ์สิทธิวายโยพราเตชาอิทธาธาตุลมของข้าพเจ้ามีกำลังเดชฤทธิ์สิทธิอาโปพราเตชาอิทธาธาตุอากาศของข้าพเจ้ามีกำลังเดชฤทธิ์สิทธิวิญญาโนพราเตชาอิทธาธาตุวิญญาณของข้าพเจ้ามีกำลังเดชฤทธิ์พระพุทธังอุดพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธอุดด้วยพระพุทธังพระธัมมังอุดพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธอุดด้วยพระธัมมังพระสังฆังอุดพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธอุดด้วยพระสังฆัง พระพุทธังปิดพระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดอธรรมด้วยพระพุทธังพระธัมมังปิดพระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดอธรรมด้วยพระธัมมังพระสังฆังปิดพระสังฆเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดอาธรรมด้วยพระสังฆังพุทโธอโหสิเมตตาพุทโธ ธัมโมอโหสิเมตตาธัมโมสังโฆอโหสิเมตตาสังโฆ นะโมพุทธายะพุทธังกันตังธัมมังรักษา ธัมมังกันตังธัมมังรักษา สังฆังกันตังสังฆังรักษา โอมสมุหคัมภีรังจรพยังเสสโตโสภควาพุทโธหยุดธัมโมหยุดสังโฆหยุดโรคภัยทั้งหลายจงหยุดเคราะห์ภัยทั้งหลายจงหยุดหยุดด้วยพุทโธนะโมพุทธายะสมิจจาสังโฆสิตังอสโมหะเนยะสุตังละลายธรรมังละลายสังฆังสูญหาย โรคภัยทั้งหลายจงสูญหายด้วยนะมะพะทะจิเจวะพระโมคคัลลาโนพระพุทธคุณังคณาเสตวาพุทธานัง เตโชธาสมาหิตาพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายเพียงหายโอมพ่อปลาและแม่ปราบตัวบังเกิดอยู่ในภูเขามึงเป็นด้วยเงาพระอาทิตย์ครูสิทธิครูเอาตัวมึงไป สวาหาสวาโหมโอมโสมเตโสมกระดูกยอดสวาหายะโอมโสมเตระนายานดันกระดูกยอดสวาหายะพุทธังให้เกิดธรรมังให้เกิดสังฆังให้ศูนย์ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ นะขอให้เคราะห์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งมวลจงสูญ สลายไปนะขอให้ สงครามนะจงสงบโดยเร็ววัน ขอให้ สิ่งไม่ดีทั้งหลาย นะทุกโศกโรคภัย นะโมมาร เสนียดจันไรทั้งหลายจงวิวันชัยเย อ่ะทีนี้ก็แจกหนังสือนะหนังสือสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตเอามาถวายหลวงพ่อด้วยนะ ถวายหลวงพ่อด้วย มหาลาภาประสิทธิเม นมานานาชาลิติประชิมริมหาเถระลาภลาโภเอยคัจฉานิเตโชธาตุเรียกเวทธาตุไฟธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ธาตุลมพัดมาเรียกออกมา วิสาสมาสมานีกาลโภชนาวิกาลโภชนา
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะวันนี้จุดเลขธูปได้ตัวเดิมนะคะแปดสองเจ็ดนะคะ
อาคัจฉายาคัจฉาหิทุสานิมะวากาสะพระแม่โภชวะทนังโภคัง
แล้วก็มีเลขโรงงานแปดเก้าสาม แล้วก็เลขทะเบียนห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด
เอหิจิตังพยามมะมะอุสิวังพรมาจิตตังมาริมาคัจฉายาคัจฉาหิ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
มนุษย์
วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คุณรักครูศรัทธาครูทุกผู้ทุกคนเกิดก่อนกันมาบูชาครูด้วยกัน